โยมสังเกตไหม เวลาพอเราทำดีเรายิ่งทำดีมากยิ่งมีบุญมากยิ่งปฏิบัติธรรมมากดีมาก ทำไมมันเจอเรื่องซวยต้นเดือนซวยท้ายเดือนซวยกลางเดือนเอ๊ะทำไมมันเจอเรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนเราก็ทำดีนะแต่ทำไมมันมีแต่คนมาวุ่นวายกับเรา ที่ข้างวัดอาตมาที่จังหวัดตราดเนี่ยหวยรางวัลที่หนึ่งไปอยู่ตราดสองงวด มีโยมถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านอยู่สองคน คนที่หนึ่งอ่ะสามสิบล้านคนที่สิบหกตุลาเนี่ยได้ไปยี่สิบสี่ล้านแล้วเขาแบ่งให้เพื่อนไปใบหนึ่งเพื่อนเขาได้หกล้าน วันนั้นอาตมาก็จะไปเยี่ยมเขาที่บ้าน พอเดินขึ้นไปบนบ้านก็ถามเมียเขาโยม จะมาดูหน้าเศรษฐีใหม่ซะหน่อย เมียเขาบอกว่าท่านเจ้าคะตั้งแต่ผัวฉันถูก